ค่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมนะคะ วันนี้กินกับขนมจีน
เนื้อปลากระพงเน้นๆเลยครับ
มีลูกโดดด้วยค่ะ
นี่ครับ โอ้ย หอมน้ำปลาร้าหอมพริกแกงครับ นี่ ดู เนื้อปลากระพงครับ ถ้าใครไม่ทานปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ
ทานคู่กับผักสดนะคะ หรือว่าใครจะไปกิน เป็นเส้นหมี่เส้นอย่างอื่นก็ได้เนาะอันนี้เป็นขนมจีน